วันนี้รอบแก้ตัว Underground Free Ticket ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้านาที และแถวนั้นนู่นจ้า นี่คือแถว
ส่องหน้าแล้วกันแล้ววิ่ง ก่อนแถว
อันนี้คือต้นแถว ถ้าเกิดว่ามันเต็มอ่ะเขาจะแปะข้างหน้าไว้ตรงนี้ แปะเอาไว้ตรงประตูตรงนี้ เออเขาก็ชอบของฟรีกันด้วยเนาะ มีคนชอบของฟรีเยอะขนาดนี้เลยนะ โอ้โห จีว่าน่าจะเป็นพันคนได้อะ ไม่น่าจะได้อะ คัดล็อตไปเลยดีกว่ามั้ง ไม่มีทางว่ะ แล้วออฟอยู่ไหนเนี่ย ออฟหายไปไหน ออฟหายไปไหนวะ โอ้โห ออฟอยู่หางแถวมากเลยอะ และในที่สุดเราก็ได้เข้ามาในห้องตอน สิบโมงสามสิบเจ็ด เราเริ่มต้นตอน สิบโมงห้านาที และแล้วเขาก็เหมือนกำลังจะลุกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋ออย่านะอย่านะ
ใกล้แล้ว อีกคิวหนึ่งคิวข้างหน้านี่คือของเรา เขาถามอะไรอะ Can I get two ticket? โอเค
โอเค
Thank you
ต้องเดินหนีจากแถวให้เร็วที่สุด
ทำไม
เพราะว่าไม่ได้ระบุชื่อไว้มีอาจจะมีคนมาชิงตั๋วไปจากเราได้
<laughs> เราไปขายต่อไหม
เราขายใบ
เออเอาไหม
ใบละสามสิบราคาเต็มสามสอง
สามสิบเองเหรอ <laughs> สามสิบเองเหรอเราต้องขายร้อยหนึ่งดิ
แบบ
เอาไหม ไป เฮ้ย ไป เฮ้ย
one hundred one hundred
เออ เอาไหม เอาไหม
โอเค ราคาสามสองขายหนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง เอาไหม ร้อยหนึ่ง
ได้ไหมเอาไหมร้อยหนึ่ง
ร้อยสวอเท่นะ ก็เก้าร้อยบาทนะ เอาไหม
วันนี้เนี่ยเอาตัดสินใจถูกต้องถึงแม้ว่ามาถึงแล้วจะเห็นแถวยาวเหยียดเป็นร้อยเมตรก็ตามเนี่ยนะมานั่ง
คือเขาจำกัดจำนวนอยู่แล้วว่ารอบนี้กี่คน รอบนี้กี่คน
อ่ะอืม
คือหมดก็คือหมดไง เพราะเปิด สิบโมงใช่ไหม สิบโมงถึง สิบโมงสิบห้า หนึ่งร้อยคน อะไรอย่างเงี้ย คือจำกัดช่วงเวลาไว้อยู่แล้ว
แล้ว
ขนาดวันธรรมดาที่ต้องเสียเงินน่ะ เขายังจำกัดเลย อย่างเช่นว่าพรุ่งนี้เราจะเข้าอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันหมดก็คือหมด คือหมายถึงว่าเราซื้อตั๋ววันนี้
อืม
แต่เราจะเข้าวันพรุ่งนี้ ถ้ามันเต็มแล้วก็คือเต็มนะ ฉันจะจ่ายก็ไม่ได้นะ
โอ้ใช่วันครั้งที่แล้วอ่ะเห็นอ่ะคนบอกว่าโอ้อยู่แค่พรุ่งนี้อีกวันเดียวเองตั๋วพรุ่งนี้ไม่ว่างเลยเหรอไม่ว่างแล้ว
แต่ว่าตั๋วฟรีเนี่ยจองไม่ได้ จองได้แต่เฉพาะตั๋วเสียเงิน
อ่าเราเราก็ได้รอบเที่ยงยี่สิบตอนนี้กี่โมง
สิบโมงสี่สิบ
โอ้อีกแค่ชั่วโมงครึ่งเอง
หอคอยอันนี้ก็ขึ้นฟรีนะ วันจันทร์
แต่ว่ามันอาจจะเหมือนเมื่อวานนี้ก็ได้นะมองผ่านหน้าต่างอ่ะไม่ได้
จำได้ว่าไม่แพง
เดินบนระเบียง
ใช่ เนี่ยไม่มีระเบียงเลย เราเดินไปบอกเขาไหม ว่าไม่ต้องรอหรอก
เออเออเนี่ยเนี่ยแถวยังยาวเหยียดอย่างเงี้ยพวกนี้เขาจะมีหวัง เนี่ยเนี่ยเพียบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลขขายก่อน
ฮะ
ใบละสองร้อยสองร้อย
เฮ้ย ไม่ได้สองร้อยแล้ว เอาตอนนี้ตั้งห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อย
อุ้ยเสื้อน่ารักว่ะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นตาปั๊มคุกกี้ป่ะ
อ๋อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่ไงทำหน้าขนมปังอ่ะ
ไปบอกคนปลายแถวว่า no hope for you you should go home
Who are you?
<laughs> ไอโดนมาแล้วรอบที่แล้ว
เราอย่าไปทำลายความหวังใคร ควรจะเอาตั๋วของเราไปขาย
You can buy ticket from me five hundred only.
โอ้โห ตั๋วเราได้ตอนเที่ยงยี่สิบ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เราจะลองดูซิว่าเขาจะให้ไหม
Hello. Uh, can you wait a minute because uh, billets are not uh,
โอเค it's okay.
อ๋อ
at twelve.
เอ้ย
Uh,
I I will come back.
อันนี้คือแผนผังของ Underground เฮ้ยทำไมมันเป็นห้องอ่ะ ไม่ใช่คุกใช่ไหม มันเป็น Underground เหมือนกับว่าหนีภัยใช่ป่ะ อุ้ยเยอะนะเนี่ย มาถึงข้างในเลยอ่ะ ให้รอแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เรียกให้เข้าได้เลย นี่คือเราอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วก็ไหลมาทางนี้ มาทางนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็มาทางนี้ มาทางนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ย้อนกลับมาทางนี้เหรอ อุ้ยเขาบอกว่าต้องรอยี่สิบนาทีเนี่ย
อ่า
ป๋อมแปมป๋อมแปมป๋อมแปม
ไม่รองเท้าไม่เปียกเลย
Nie filmujemy.
ตามผังนี้ก็
No filming.
เขาจะเหมือนแบบ
No filming.
ที่ Underground นี่เขาทำดีดีนะ คุ้มนะคุ้ม จ่ายเงินก็คุ้ม
ฟรีก็คุ้ม
นั่งดูมาตั้งนานแล้วเนี่ย
วันอะไร
เราใช้เวลาทั้งหมด สองชั่วโมง
อืมทำไมครับเนี่ย
ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ Rynek Underground ทางนี้ แล้วก็ออกมาปุ๊บก็เจอแบบนี้
ไปตรง
ฝนตก ปริมาณคนมาหลบฝน ไดโนเสาร์ตัวละสี่สิบไอตัวเล็กยี่สิบ ค่าขึ้นสิบแปด
โอ้ย อ้าวเมื่อวานห้าง
โอ้ยทำไมค่าขึ้นที่นี่แพงอ่ะ ไปดูข้างในหน่อยดิ เมืองเก่า krakow อันนี้คือวาเวลฮิล
อันนี้โอทาวเพราะว่ามีกำแพงล้อมรอบ คือเราก็อยู่ในโอทาวอยู่อย่างนี้ แล้วคือนอกเมือง ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานีรถไฟแล้วก็ห้าง
เนี่ยขึ้นไปเขาก็ไม่ได้ขึ้นไปที่ balcony นะ balcony เขาปิดนะ
ห่วงความปลอดภัย เดี๋ยวไปดูบ้างนอก balcony ก็เล็กๆอยู่แล้ว
นี่ไงวันจันทร์ขึ้นฟรี สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองครึ่ง แต่ตั๋วมันมีจำกัดนะ ต้องมาเช้าๆ เปิด สิบเอ็ดโมงใช่ไหม ก็ต้องมาสักประมาณ สิบโมงครึ่งอ่ะ เนี่ยคำนี้แปลว่าฮัลโหล Hi อะไรเงี้ย Cześć อยากได้กระเป๋าแบบนี้ว่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ มีรูปกระต่ายด้วย มันเป็น handmade ว่ะ
หนึ่งพัน
ที่ว่าเราสามารถที่จะยืนอยู่ตรงกลาง square เนี่ย Market Square ของ Krakow เนี่ย ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เบื่อเลยนะ เพราะว่ามันมีคนเยอะมาก แล้วก็มีสิ่งรอบข้างให้ดูเยอะมาก แล้วก็ของขายนกพิราบ แล้วก็ผู้คนเด็กๆเงี้ย แล้วก็มีรถม้าด้วย เนี่ยเรายืนดูเดินไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วยังไม่เบื่อเลย เพราะว่าเราเห็นคนตลอดเวลา จีมา Krakow ครั้งแรกเนี่ย สงสัยว่าทำไมที่นี่เขาขายเป็ดกันเยอะ เอ้ยไม่ใช่เป็ดสิ ห่าน ทำไมขายห่านกันเยอะ เพราะอะไรรู้เปล่า นี่ก็ห่าน นี่ก็ห่าน เราไปดูร้านนู้นนะ นี่ก็ห่าน ทำไมถึงมีห่านเยอะ สัญลักษณ์ของ Krakow ก็คือไดโนเสาร์แล้วก็นกพิราบ แต่ว่าห่านเนี่ยไม่เกี่ยว เหตุผลเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตุ๊กตาจากจีนมาตีตลาดแล้วก็ใน TikTok อ่ะ เอาตุ๊กตาเนี้ยมาเล่นกัน ก็เลยเป็นไวรัล เด็กๆจะข้ามถนน <laughs> มาต้องรอก่อน
ไม่ใช่สัญลักษณ์ของ Krakow คือไอ้ขนมปังกลมๆนั่นเหรอ
อ๋อขนมปังกลมๆด้วย
เห็นวางขายไปทั่ว
แต่หมายถึงถ้าเป็นสัตว์อ่ะ เฮ้ยเขาทำให้ดูเลยอ่ะ แบบว่าแกะสลักให้ดูเลยอ่ะดูวันนี้แกะสลักให้ดูเห็นเห็นเลยนะเนี่ย โอ้ นี่นี่มันออกมาเป็นแบบนี้ เป็นบุญตามาก เฮ้ยปกติเขาไม่ได้แกะให้ดูแบบนี้นะ สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยเวลาเราขายพวกงานศิลปะอะไรพวกนี้เนี่ยนะ เราควรจะมาทำให้ผู้ชมดูเลยอ่ะ เพราะว่าเราจะอินกับกับกับสิ่งนั้นๆมากกว่า
อืม
พอเราเห็นวิธีการทำแล้วปุ๊บอ่ะ เราจะอยากซื้ออ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามานั่งขายเฉยๆอ่ะ เราไม่อินไง จีมาดูใช่ป่ะ ทุกคนก็เริ่มมามุงกันแล้วอ่ะ แล้วคนก็สนใจมากขึ้นอ่ะ
ก็ประหยัดเวลาด้วยขายไปทำไป
เออเออใช่ใช่โอ้โหนี่ไม่ได้ทำพัง
<laughs>
ดูดิ
อืม
โอ้ยมีหลายแบบมากอ่ะ
อืม
จีไม่ได้ทำนะ อุบัติเหตุมากเลย
ยังไม่ทันจับก็พังแล้ว
โอ้ ซ่อมกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อกี้มันหลุดไง แล้วเขาก็เอาอันเนี้ย จิ้มลงไปแค่เนี้ยก็ได้แล้วอ่ะ โอ้ สุดยอด ดูวิธีการซ่อมของเขานะ เอาไอศครูจิ้มลงไป แล้วก็แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วอ่ะ อุ๊ยระวังนะ Be careful don't get hurt because of me. เย้
โอเค อะไร
Floor.
Flower.
เขียนรูปดอกไม้
Come on.
ทำยังไงต่อ
ฮะ
Tak. Tak.
อ่ะฮะ
ทำอะไรอ่ะ
Kiem.
ทำอะไร
O tak, no.
Ready?
No. Niżej.
Is it
Tak, tak, tak.
อืม ตักแปลว่าใช่ใช่
อ้า
ฮะ ทำอะไรอ่ะ ขูดเหรอ
มีควบคุมทิศทางให้โอ้นี่
โอ้
นี่
โอ้ขูดไม้ออกเป็นลาย
ควบคุมทิศทาง
นี่เปิดคอร์สแทนดีกว่าไม่ต้องขายแล้ว
Okej.
โอ้เป็นร่องสวยเลยเก็บกลับบ้านไปบูชา
Okej. Okej.
ครบทุกกลีบ
โอ้ยทำได้ไงอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
Okej.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว พี่ เดี๋ยวเก็บค่าคอร์สหน่อย
โอ้ยเป็น sunflower อ๋อ
โอ้
อ๋อ เอาให้ให้หมดเลยใช่ไหมให้เป็นสีขาว
ขั้นตอนสุดท้าย โอ้ โอ้โห
No.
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 แล้วแล้วแล้ว วันนี้อยากลองบ้าง ทำเองแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะให้ลองแค่นิดเดียว <laughs> ไปมาลองนานเลย แล้วก็ทุบทิ้ง ไม่ใช่
For me?
Thank you. Tak. Thank you.
Your name? Your name?
Moje imię?
Name, name, name. Dziękujemy. เขียนชื่อด้วยการสลักทำได้ยังไงอ่ะ
โอ้
เจอ
Jerry.
เจอรี่เจอรี่
เจอรี่
นี่เขียนชื่อด้วยการสลัก
โอ้โห สุดยอด
A B?
G G G
C?
G J
J?
I No.
A. Aha.
เฮ้ยชื่อเหมือน
ชื่อจีนะไม่ใช่ชื่อจี๊ด
ตักตัก
Tak.
I
I tak.
I ว้า
โอ้
ว สวยไหม ถ่ายรูปหน่อย
สวย
เห็นไหมมีคนมาซื้อเยอะเลยอ่ะ มีคนเนี่ยคนข้างหลังเขาก็มุงมุงอยู่ อันนี้คนนี้ก็ซื้อแหละ
นี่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  นี่เราเป็นตัวเลขลูกค้าให้เขาตลอดเลยนะ
โอ้แต่น่ารักดีเนาะเขาน่าจะทำแบบว่าหลายๆรูปแบบเป็นสีๆเนาะ
โอ้ทำมิกกี้เมาส์ทำปิกาจู
เออ อันนั้นก็เกินไป เมื่อกี้นี้มายืนดูคุณลุงเขาแกะสลักไม้อยู่ แล้วคุณลุงก็เลยให้จีทำ ไม้แบบนี้ มันดอกไม้ อันนี้แกะสลักชื่อคุณลุง ชื่อเจอรี่แล้วก็อันนี้ชื่อจี
อ๋อ เจอรี่ เอ๊ะทำไมชื่อคนโปแลนด์ชื่อเจอรี่เลย
ทำร้านตุ๊กตาอันนี้
ก็จีอยากได้ไม้ชี้รูปเป็ดใช่ไหมก็วาดรูปรูปเป็ดแล้วก็เป็นแท่งๆเสร็จแล้วก็เอาให้เขาเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยสั่งทำ
มาทำแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ มันเป็นลูกวอลนัทน่ะ สามารถที่จะเอาของที่เสียๆมาทำขายได้เลยนะ
เออ
มันเป็นเชือกใช่ไหม เจ๋งมากอ่ะ นี่เขาก็นั่งนั่งถักอยู่เห็นปะเออ ต้องนั่งถักอยู่แบบลุงเขาอ่ะ เหมือนกับว่าโชว์เลยอ่ะ โชว์ฝีมืออะไรเงี้ยนะ ต้องทำให้คนเห็นเขาถึงจะสนใจ แล้วเราก็รู้สึกชอบไงเอ้ยเขามีฝีมือเนอะอะไรเงี้ย
อืม
ดูอันนี้ดิน่ารักนะ แพะไหม น่ารักมาก สงสัยเป็นเทศกาลงานไม้หรือเปล่า
โอ้
ดูขนมปังอันนี้ดิ บิ๊กมากอ่ะ นี่เขากินจริงหรือปะ ขนมปังจริงๆนะเนี่ย ไส้กรอกกับน่าจะเป็นผักดองมากกว่านะ
เออ
นัวผัดไทยอ๋อ
นี่เนี่ย
onion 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 ผัด sausage เนี่ยเป็นแบบนี้เขาเอาขนมปังเป็นแผ่น แล้วก็ใส่ด้วย onion แล้วก็ sausage แล้วก็ใส่ด้วย cucumber แค่นี้ก็ได้เนาะอันนี้คือสิบห้า อ๋อ เป็นแบบนี้เอง
อ๋อไม่ได้ประกบนะ
อ๋อ มันเหมือนพิซซ่านะ cheap cheese ไม่ใช่ชีสถูกนะ ชีสแกะ แล้วก็ทาด้วยแคนเบอรี่ ก็คือเอาชีสไปปิ้ง เสร็จปุ๊บแล้วก็ทาด้วยแยม กินชีสกับแยมเหรอ อันนี้ขนม เฮ้ย นกจะบินชนไหมเนี่ย เฮ้ย นกมันบินต่ำมากอ่ะ มันไม่มีไข้หวัดนกใช่ไหม
จะมีคงตายไปหมดเมืองแล้วมั้ง
โห ดูกลุ่มนี้ดิ มันแพร่พันธุ์เยอะไปไหม
นั่นสิมันมีอะไรให้กินเหรอทำไมเยอะเนี่ย
มันมีกินกันเองไหม
อืมมันกินแต่พืชไม่ใช่เหรอ
ถ้าเราจะนั่งเนี่ย เราอาจจะนั่งทับขี้นกก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ออฟโดนไปแล้ว จีบอกให้ออฟนั่งปุ๊บ เฮ้ย อะไรติดก้นน่ะ ขี้นกจ้ะ
Rynek Underground ที่เข้าวันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ จริงๆแล้วถ้าเสียค่าเข้าก็คือ สามสิบสอง สวอเท่ใช่ไหมก็ประมาณไม่ถึง สามร้อย บาท ข้างในเนี่ยเขาทำดีมากแล้วก็พื้นที่ข้างในก็กว้างขวางมาก แต่เสียตรงที่ว่าการให้ข้อมูลของเขาเนี่ยค่อนข้างกระจาย ก็แต่โดยรวมแล้วโอเคมาก ส่วนใหญ่ในนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าเมือง krakow เนี่ยตั้งแต่อดีตเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการค้าแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเมืองแห่งช่าง ไม่ใช่ช่างมัน <laughs> ช่างก็คือว่าเครื่องเงินเครื่องทองหรือว่าประดิษฐ์สิ่งของอะไรเงี้ยมีหน้าแหละ เราก็เลยจะเห็นพวกงานฝีมืออะไรเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะเครื่องเงินเครื่องทองเนี่ยเต็มไปหมดเราก็เลยเดาว่าสงสัยผลิตอาวุธสมัยโบราณให้ด้วยแน่นอน Krakow เป็นเมืองที่เก่าแก่ระดับน่าจะเกิน หนึ่งพัน ปีขึ้นไปหรืออาจจะถึง สองพัน ปีก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าพูดถึงประเทศโปแลนด์เนี่ยนะคืออันนี้เพิ่งจะมาแค่เมืองแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวคือว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขาเรียกว่า Great Moravian Empire ก็คือตอนที่เอาไปเช็กรีพับลิกเนี่ยเอาก็จะได้ยินชื่อนี้ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยประวัติของเช็กรีพับลิกสโลวาเกียเพราะว่าเคยเป็นประเทศเดียวกับเช็กรีพับลิกมาก่อนแล้วก็โปแลนด์เนี่ยน่าจะเป็นประวัติที่เกี่ยวข้องกัน เพราะว่าหลังจากที่อาณาจักรโรมันล่มสลายเนี่ยก็เกิดการขยายพื้นที่ของในแถบสามประเทศที่ว่านี้เรียกว่า Moravian Empire แล้วก็อาณาจักรนี้ก็อยู่มาหลายร้อยปีคือถ้าพูดถึงว่านึกถึงชุดเกราะนึกถึงอะไรที่มันเป็น medieval อ่ะคือพวกแถบนี้เลยเพราะว่าพวกนี้คือเขาเคยได้ยินไหมชนเผ่าสลาฟที่อพยพมาจากทางรัสเซียเนี่ยกลุ่มนี้แหละเขาเป็นคนละกลุ่มกับทางเยอรมันหรือทางตะวันตกกว่านั้นนะคนละกลุ่มถ้าใครไปเช็กรีพับลิกเนี่ยภาษาบางอย่างเขาก็คล้ายๆกันนะเขาทักทายกันว่าอะไรนะ Dobrý den อันนี้
Dobrý den อันนี้ Dzień dobry
Dzień dobry อย่างเงี้ยหรือคำขอบคุณ
Dziękuję
เอ่อ Dziękuję ก็มันคล้ายๆกับ thank you อยู่เหมือนกันนะ
ของเช็กก็ Děkuju
อ๋อเนี่ยแหละก็คล้ายๆกันหรือว่าคำลงท้ายชื่อสถานที่เนี่ยสก้าสกี้อะไรก็อย่างกับภาษารัสเซียเนี่ยก็คือเขาเป็นกลุ่มเดียวกันคือชาวสลาฟไงซึ่งสลาฟก็แบ่งออกเป็นหลายแบบเหมือนกันนะเอองั้นกลับมาที่โมราเวียนอีกทีหนึ่งก็คือโมราเวียนก็อย่างที่บอกหลังจากอาณาจักรโรมันล่มสลายเกิดคนกลุ่มนี้แล้วก็อยู่มาหลายร้อยปีจนกระทั่งชนเผ่ามองโกซึ่งประมาณคศเก้าร้อยถึง หนึ่งพันเนี่ยขยายอาณาเขตมาถึงแถบยุโรปเนี่ยแหละก็มาลุกลานจนอาณาจักรนี้ล่มสลายแล้วก็ยังไปครอบคลุมถึงประเทศข้างเคียงอย่างฮังการีด้วยอ่าแล้วก็หลังจากนั้นชนเผ่ามองโกกลุ่มนั้นก็อยู่แค่ช่วงสั้นๆเพราะว่าเป็นชนเผ่าเร่ร่อนนักรบไงปกครองไม่เป็นก็อยู่ช่วงสั้นๆแล้วก็เขาก็กลับมารวมตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเคยได้ยินจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเคยมีบางองค์ได้ปกครองเมือง krakow แห่งนี้คือทิกิสมุนเอาเป็นว่าตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเริ่มมีความรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วก็ใน Rynek Underground เขาก็พูดถึงว่า krakow ได้เคยทำการค้ากับที่ไหนมาบ้างในอดีตนะก็ไปไกลถึงลอนดอนนู่นเลยแล้วก็ด้านล่างก็ไปถึงโรมอิตาลีเลยคือเหมือนเป็นเมืองศูนย์กลางในนั้นเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการล่าแม่มดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือหลุมฝังศพของคนคือเหมือน underground นี่คืออยู่ใต้ตัวที่เป็นถ้าเป็นเมืองอื่นก็เรียกว่า town hall ไปแล้วอะแต่นี่ไม่รู้ว่า town hall ของที่นี่คือที่ไหนน่าจะเป็นอันเดียวกันนี่แหละคืออยู่ใต้ใต้อาคารที่ใหญ่มากตรง Market Square นะและนี่คืออยู่ชั้นใต้ดินเอาไม่รู้ว่าเขาจะจำกัดจำนวนคนไปทำไมเพราะว่าสถานที่มันกว้างมากแถมราคาตั๋วก็ถูกๆใช่ไหมไม่ถึงสามร้อยต่อคนเนี่ยนะแถมยังจำกัดจำนวนคนอีกจะเอากำไรมาจากไหนเพราะว่าข้างในเนี่ยทำดีมากๆส่วนใหญ่ประวัติเราจะได้รู้จากวิดีโอมากกว่า <laughs> มันจะมีห้องห้องหลายห้องก็จะมีแล้วก็ไปนั่งดูวิดีโออะไรพวกเนี้ย
เดินดูเฉยๆแป๊บๆก็ประมาณชั่วโมงนึง ถ้าเกิดว่าเรานั่งดูวิดีโอด้วยก็สองชั่วโมง
มีฟรีก็คือวันอังคาร แต่ว่าเราจะต้องมาประมาณเก้าโมงเช้า หรืออาจจะก่อนหน้านั้นเพราะว่าบางครั้งแถวมันยาวมาก แล้วเขาก็จำกัดจำนวนไอ้บัตรที่จะแจกฟรีด้วย คนนึงรับได้ห้าใบนะตอนที่พวกเรามานะ แต่ว่ามันหมดเร็วไง ฉะนั้นก็ต้องรีบมาก่อนเก้าโมงถึงจะได้